สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า 20 กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาค 4 ภาค 5
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลง2เวลานะครับ ช่วงที่1เวลา 8 นาฬิกา ช่วงที่2เวลา 12:15 น.
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
จักรพรรดิตี้หยินตะโกนออกมาว่าทำไมพวกเราต้องไว้ใจเจ้าในเมื่อเจ้าเคยหลอกลวงพวกเรามาก่อน ถังซานพูดอย่างใจเย็นว่าถ้าอย่างนั้นทำไมเราไม่ลองเสี่ยงดูล่ะท่านคิดจริงๆหรือว่าตอนนี้ท่านยังสามารถที่จะทำลายตัวเองได้ ขณะที่เขาพูดหน้าอกของเขายังคงดูดซับพลังงานของจักรพรรดิทั้งสองแต่มือขวาของเขาก็คว้าตีศูนย์เทพสมุทรไว้และรัศมีสีทองก็พุ่งออกมานั่นก็คือทักษะพายุปั่นป่วน จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงตกตะลึงแต่การจะจุดชนวนตัวเองในขณะที่พลังของเขากำลังถูกกลืนกินนั้นจะต้องดำเนินกระบวนการแต่เมื่อรัศมีสีทองเหล่านั้นโอบล้อมร่างของเธอใบหน้าของเธอก็เปลี่ยนเป็นสีซีดพวกเธอยังจะสามารถหลีกหนีจากพายุที่ปั่นป่วนได้งั้นเหรอจักรพรรดิปีศาจไฟมาตะไม่สามารถหลีกหนีได้และแม้จะอยู่ภายใต้การเสริมพลังของจักรพรรดิอู่ถงก็ตามถังซานกล่าวอย่างใจเย็นว่าพลังของท่านจะถูกกลืนกินโดยข้าแต่จะค่อยๆฟื้นตัวตอนนี้ไม่จำเป็นต้องโกหกท่านอีกต่อไปหากข้าต้องการฆ่าท่านข้าสามารถทำได้ทุกเมื่อข้าสามารถให้เสี่ยวอู่ฆ่าท่านด้วยดาบเทพอสุราได้ตลอดเวลาแต่สิ่งนี้ไม่จำเป็นสำหรับข้าในช่วงเวลาที่อยู่ในทวีปนางฟ้าท่านไม่ได้ทำร้ายมนุษย์และฝ่าบาทเทียนหยางได้ช่วยข้าอย่างมากแม้ว่าท่านจะทำภายใต้ตัวตนที่เป็นตัวปลอมของข้าแต่ท่านก็ยังช่วยข้าดังนั้นข้าเต็มใจที่จะพาท่านไปสู่เส้นทางสู่นิรันดร์หากท่านเต็มใจปล่อยตัวเองและปล่อยให้ข้าทำทุกอย่างที่อยู่ตรงหน้าให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นสัญญากับเขาเถอะเขาคือพระเจ้าที่แท้จริงจากอีกโลกหนึ่งผู้ทรงอำนาจเหนือโลกแห่งความเป็นพระเจ้า การติดตามเขาเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชีวิตใหม่และอนาคตนิรันดร์ ในขณะนี้ร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากจุดตันเถียนของถังซานร่างกายเป็นแสงกับเงาปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าจักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งสอง เมื่อพวกเธอเห็นเธอคนนี้ท่าทางของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและจักรพรรดิตี้หยินก็ดูน่าสนใจขึ้นมาทันที คิดตั้นงั้นเหรอจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงอุทานด้วยความประหลาดใจ จริงๆยิ้มและพยักหน้าให้พวกเธอใช่ข้าเองนี่เจ้ากับเขา ตี้หยินมองดูเธอจากนั้นมองดูถังซานและดูเหมือนจะเข้าใจอะไรบางอย่าง ถังซานพูดอย่างตรงไปตรงมาว่าสำหรับข้า ช่วงเวลาที่อันตรายที่สุดไม่ใช่ตอนที่ข้าได้เป็นจักรพรรดิในวันนี้แต่เป็นตอนที่ข้าเป็นราชาเป็นครั้งแรกในเวลานั้นข้ายังเปราะบางอยู่มากอย่างน้อยก็ยังห่างไกลจากความสามารถในการแข่งขันกับจักรพรรดิดังนั้นในเวลานั้นข้าจึงต้องเผชิญกับความเสี่ยงอยู่เสมอ โชคดีที่ทุกคนในราชสำนักช่วยให้ข้าต้านทานภัยพิบัติสายฟ้าได้และจริงๆก็ยอมรับข้าซึ่งทำให้ข้าสามารถผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดไปได้ภัยพิบัติสายฟ้าที่จักรพรรดิปีศาจคิดตันเผชิญเมื่อเขาตายคือภัยพิบัติสายฟ้าที่เจ้าประสบเมื่อเจ้ากลายเป็นราชางั้นเหรอจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงพูด ถังซานพยักหน้าและพูดว่าถ้าจะพูดให้ชัดเจนมันคือภัยพิบัติสายฟ้าครั้งยิ่งใหญ่ด้วยความแข็งแกร่งของข้าในเวลานั้นจริงๆแล้วมันยังไม่เพียงพอที่จะเอาชีวิตรอดจากภัยพิบัติสายฟ้านั้นโชคดีที่ข้าได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนในราชสำนัก จริงๆกล่าวเสริมว่าในเวลานั้นอายุขัยของข้ากำลังจะสิ้นสุดลงดังนั้นข้าจึงคิดถึงความเป็นไปได้อย่างหนึ่งคือการเกิดใหม่ข้าใช้ความสามารถวัฒนาการขั้นสุดท้ายของข้าในการจำลองตัวเองเพื่อฟื้นฟูตัวเองและเกิดใหม่เป็นไขมังกรจากนั้นจึงมอบความไว้วางใจให้กับเขาต่อมาเมื่อข้าเติบโตขึ้นมาพร้อมกับเขา ข้าก็ค่อยๆเรียนรู้เกี่ยวกับต้นกำเนิดของเขาและรู้สึกดีใจกับการเลือกของข้า มีเพียงเขาเท่านั้นที่สามารถนำความเป็นไปได้ของชีวิตนิรันดร์มาให้เราตอนนี้เจ้ายังลังเลเรื่องอะไรอยู่เหมือนอย่างที่เขาพูดเขาสามารถฆ่าเจ้าได้แต่การฆ่าเจ้าจะไม่มีประโยชน์อะไรกับเรา ทำไมเราไม่ติดตามเขาไปล่ะพลังงานหยินและพลังงานหยางของพวกเจ้าแม้จะอยู่ในอาณาจักรเทพก็ควรจะเป็นความสามารถที่ทรงพลังมากและยังสามารถช่วยเหลืออาณาจักรเทพได้มากอีกด้วยการแสดงออกของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงและจักรพรรดิตี้หยินเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยพวกเขาจ้องมองไปที่ถังซานและจริงๆด้วยสายตาที่ซับซ้อนในชั่วขณะหนึ่งพวกเขาอดไม่ได้ที่จะมีความรู้สึกผสมปนเปกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงรู้สึกอย่างลึกซึ้งที่สุดตอนที่ถังซานยังเป็นจินเหมียวเหรนเขามักจะพูดเสมอว่าจะติดตามเธอและจะโอบกอดต้นขาเธอไว้แต่ตอนนี้ทุกอย่างต้องกลับกัน และเธอจะต้องพึ่งพาเขาเพื่อความอยู่รอดโดยการแสวงหาชีวิตนิรันดร์แต่มีชีวิตอยู่ก็ดีกว่าไม่มีสิ่งใดสำคัญไปกว่าการมีชีวิตอยู่ เทียนหยางจักรพรรดิตี้หยินตะโกนออกมา จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงจ้องมองเธอและเห็นแววตาของจักรพรรดิตี้หยินที่อ่อนแอลงพวกเธอเป็นพี่น้องกันมานานแล้วดังนั้นเธอจะไม่เข้าใจว่าจักรพรรดิตี้หยินกำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ หยุดหยุดเถอะเรื่องนี้เป็นโชคชะตากำหนดไว้แล้วขณะที่เธอกำลังพูดจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริงไม่พยายามที่จะควบคุมพลังของเธอและดึงมันออกมาอีกแต่กลับปล่อยพลังงานหยางของเธอเองออกมาและส่งออกไปยังถังซานต่อไป จักรพรรดิตี้หยินก็ผ่อนคลายในลักษณะเดียวกันและยังทำให้พลังของเขานุ่มนวลลงเล็กน้อยอีกด้วย พลังงานหยินและพลังงานหยางจำนวนมหาศาลถูกฉีดเข้าสู่ร่างกายของถังซานอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้พลังแห่งความโกลาหลของเขาเกิดขึ้นได้เร็วขึ้นจริงๆยิ้มและกล่าวว่ามันคือการจัดการของโชคชะตาแต่ก็เป็นการจัดเตรียมที่ดีที่สุดเช่นกันใช่หรือไม่ ขณะนี้เธอมีความสุขมากความปรารถนาของเธอที่รอคอยมานานกำลังจะเป็นจริง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าการเกิดใหม่เป็นความเสี่ยงอย่างยิ่งดังนั้นจักรพรรดิปีศาจคิดต้านจึงต้องเลือกบุคคลที่แข็งแกร่งและทรงพลังและมีศักยภาพเพื่อติดตามเขาและรอโอกาสในการฟื้นคืนความแข็งแกร่งของเธอ แต่ทว่าหลังจากติดตามถังซานเธอรู้สึกถึงความแปลกใหม่ของการมีอยู่เหนือโลกนี้จากถังซานอยู่เสมอ ความแปลกใหม่นี้ทำให้จักรพรรดิปีศาจคิดต้านผู้ยิ่งใหญ่ มีความเข้าใจใหม่ๆและทำให้เธอปรารถนาอาณาจักรพระเจ้า เมื่อเธอมีความคิดเช่นนี้เป็นครั้งแรกแม้แต่ตัวเธอเองก็คิดว่ามันเป็นภาพลวงตาแต่เมื่อเวลาผ่านไปทุกสิ่งทุกอย่างก็ยิ่งดูสมจริงมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อเธอรู้สึกว่าถังซานแข็งแกร่งขึ้นด้วยความเร็วที่น่าทึ่งจิตใจของเธอก็เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา จนวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วและเธอก็จะหนีออกจากมิติแห่งนี้ได้แล้วอะไรจะน่าตื่นเต้นไปกว่านี้อีกใบหน้าของจักรพรรดิทั้งสองค่อยๆเปลี่ยนเป็นซีดเซียวพวกเธอใช้กำลังของตนเองเกินตัวเพื่อช่วยถังซานไม่ว่าพวกเธอจะแข็งแกร่งเพียงใดพวกเธอก็ยังคงมีขีดจำกัดของพวกเธอ ในเวลานี้ร่างกายของถังซานเปลี่ยนเป็นร่างสีขาวเรืองแสงอย่างสมบูรณ์และพลังงานแห่งความโกลาหลของเขาเองก็แข็งแกร่งมากจนแรงกดดันจากมิติไม่สามารถกระทำกับเขาได้ท้องฟ้ายังคงมืดครึ้มและมืดมิดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ดูเหมือนเขาจะไม่สังเกตเห็นในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เบื้องล่างในที่สุดก็สามารถที่จะจัดการภูเขาจิ้งจอกสวรรค์ได้และป้องกันไม่ให้ฐานรากของเขาพังทลายแต่ทว่าในกระบวนการนี้เขาสามารถรู้สึกถึงโชคและพลังจำนวนมากที่สูญเสียไปมันทำให้เขาอ่อนแอลงแต่ก็เป็นอาหารเสริมสำหรับมิติมิฉะนั้นมิติจะเกิดปฏิกิริยาที่รุนแรงมากขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอน เพิ่มแรงกดดันให้กับถังซานมากขึ้นเห็นได้ชัดว่า ถังซานได้เตรียมพร้อมสำหรับเรื่องทั้งหมดนี้ไว้แล้วในตอนแรก ถังซานได้พบกับเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาตั้งแต่เนิ่นๆและใช้ประโยชน์จากการต่อสู้ชิงจักรพรรดิเพื่อพาพวกเขาแอบเข้าไปในภูเขาจิ้งจอกสวรรค์อย่างเงียบๆขุดทางเดินที่เชิงเขาและฝังการจัดทัพที่เตรียมไว้ข้างใต้ อาจกล่าวได้ว่าเผ่าพันธุ์ปีศาจเงาเป็นศัตรูกับเผ่าพันธุ์อื่นและเป็นหนึ่งในความกังวลใจที่ใหญ่ที่สุดของราชสำนักโดยธรรมชาติแล้วพวกเขาไม่มีความเคารพต่อราชสำนัก ราคาที่ถังซานเสนอมานั้นก็สูงเพียงพอดังนั้น ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้เผ่าพันธุ์ปีศาจเงาจึงตกลงโดยไม่ลังเลแต่ข้อกำหนดเบื้องต้นคือสามารถครอบคลุมได้ เผ่าพันธุ์ปีศาจเงาเก่งมากในการปกปิดตัวเองและถังซานก็จัดรูปแบบวงเวทให้พวกเขาโดยเฉพาะเพื่อซ่อนความผันผวนของโชคเพื่อให้สามารถจัดเตรียมได้ตั้งแต่เนิ่นๆ การเปิดใช้งาน2ครั้งติดต่อกันนี้สร้างโอกาสให้กับตัวเขาเอง2ครั้ง การจัดเตรียมรูปแบบวงเวททั้งหมดได้ถูกเปิดเผยแล้วเมื่อเห็นถังซานถูกล้อมรอบไปด้วยพลังแห่งความโกลาหล จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็ไม่สามารถสัมผัสถึงความโชคดีที่ผันผวนจากเขาได้อีกต่อไป แต่กลับรู้สึกถึงความรู้สึกการหลุดพ้นใช่ณขณะนี้ดูเหมือนว่าเขาจะก้าวข้ามมิติแห่งนี้ไปอย่างสมบูรณ์แล้วและไม่เป็นส่วนหนึ่งในนั้นอีกต่อไป ขณะที่ถังซานดูดซับพลังงานหยินและพลังงานหยางขั้นสูงสุดของจักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งสองจนหมดพวกเธอก็เริ่มสูญเสียการควบคุมร่างกายที่ลอยอยู่กลางอากาศ ถังซานโบกมือพร้อมกันและมีแสงสีขาวสองดวงพุ่งลงมาที่พวกเขาพร้อมๆกัน ทันใดนั้นทั้งจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจิงและจักรพรรดิตี้หยินก็สั่นเทิม ร่างกายของพวกเธอถูกปกคลุมด้วยแสงสีขาวและใบหน้าของพวกเธอก็เปลี่ยนเป็นสีแดงอย่างรวดเร็วจนสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าความยุ่งยากและความไม่เต็มใจทั้งหมดในอดีตหายไปในขณะนี้ขณะที่พวกเขาอาบอยู่ในพลังแห่งความโกลาหล อะไรจะดีไปกว่านี้อีกความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมมากขึ้นนี่เป็นความงดงามที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสมาก่อน ในขณะนี้พวกเขาเพียงรู้สึกได้ว่าทุกสิ่งเกี่ยวกับตัวตนกำลังถูกขับออกไป และพวกเขาก็ค่อยๆรู้สึกโชคดีในใจ รู้สึกขอบคุณสำหรับการเลือกที่ถูกต้องก่อนหน้านี้เมื่อถูกดึงดูดด้วยพลังแห่งความโกลาหล จักรพรรดิทั้งสองก็ค่อยๆเข้ามาอยู่ฝ่ายของถังซาน รูปร่างของพวกเธอค่อยๆเปลี่ยนไปกลายเป็นภาพลวงตามากขึ้นเรื่อยๆจากนั้นก็กลายเป็นดอกไม้ขนาดใหญ่สองดอกดอกหนึ่งเป็นสีแดงสีทองอีกดอกหนึ่งก็เป็นสีน้ำเงินเข้ม ถังซานโบกมือรวบรวมพวกเธอและวางไว้รวมกับจริงๆในจุดตันเถียนของเขาเช่นเดียวกับที่จริงๆได้พูดไว้ หากพลังงานหยินและพลังงานหยางทั้งสองสามารถได้รับการหล่อเลี้ยงโดยพลังแห่งพระเจ้าก็จะเป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ในโลกมนุษย์ในอนาคตอย่างมากจักรพรรดิภูตวิญญาณทั้งสองยอมจำนนในเวลานี้บุคคลเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ในจักรวรรดิภูตวิญญาณก็คือจักรพรรดิหลิวรี่ในขณะนี้จักรพรรดิภูตวิญญาณตกตะลึงเมื่อมองไปที่ถังซานและเสี่ยวอู่ในอากาศ บทสนทนาระหว่างถังซานกับจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจิงและจักรพรรดิตี้หยินล้วนดำเนินภายใต้หน้ากากของจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของพวกเขาดังนั้น จึงไม่มีใครด้านล่างรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแต่พวกเขาเห็นแสงและเงาของจักรพรรดิปีศาจคิตันที่ปรากฏตัวก่อนหน้านี้ได้อย่างชัดเจนจากนั้นเรื่องก็เสร็จสิ้นแม้จะไม่มีฝนเลือดตกปล่อยๆแต่ฉากที่จักรพรรดิเทียนหยางเทียนจิงและจักรพรรดิตี้เหยินกลายเป็นดอกไม้และถูกถังซานเก็บไปนั้นช่างน่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่าสายตาของถังซานจดจ้องไปที่คนสุดท้ายแสงสีขาวบนร่างกายของเขาค่อยๆจางหายไปและพูดว่า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ถึงตาท่านแล้ว ท่าทางของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกดูสงบลงบ้างเล็กน้อยในขณะนี้ และใบหน้าของเขาดูเหมือนจะแก่ลงในช่วงเวลาสั้นๆนี้ ร่างของเขาลอยขึ้นตรงๆและโดยไม่มีแรงกดดันจากกฎเขาก็ลอยไปอยู่ตรงหน้าของถังซาน ขณะนี้มีเพียงจักรพรรดิเพียงไม่กี่คนจากทั้งหมดประมาณ10คนที่เหลืออยู่ในราชสำนักทางด้านจักรวรรดิภูตวิญญาณมีจักรพรรดิหลิวรี่เหลืออยู่เพียงคนเดียวเท่านั้นในจักรวรรดิเทียนโหยมีจักรพรรดิเหลืออยู่เพียง4คนเท่านั้นรวมถึงจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ด้วยและปู่ของเซียวอูนั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจไฟอมตะจักรพรรดิปีศาจพยัคฆ์ขาวและพ่อของเซียวอูนั่นก็คือจักรพรรดิปีศาจจิงเฟิงนอกจากนี้จักรพรรดิคนอื่นๆทั้งหมดก็ได้ตายลงหรือยอมแพ้ ขณะที่สายตาของพวกเขาสบตากันจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็ดูสงบอย่างมากในขณะนี้การตัดสินของข้าถูกต้องข้าพูดมาตลอดว่าหากมนุษย์ไม่ได้รับการควบคุมหายนะครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นไม่เร็วก็ช้าตอนนี้ทุกสิ่งที่ข้าพูดได้รับการพิสูจน์แล้วใช่หรือไม่ จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กล่าวอย่างเบาๆถังซานยิ้มอย่างใจเย็นและกล่าวว่าไม่ใช่ว่ามนุษย์จะนำภัยคุกคามมาให้แต่เพราะท่านไม่เต็มใจที่จะอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์อื่นอย่างสันติเพื่อที่จะอยู่รอดเผ่าพันธุ์นั้นๆก็ได้แต่ต่อต้านไม่มีประเด็นที่จะพูดเพิ่มเติมเอาละเรามาเริ่มกันเลยใช้แนวทางที่ท่านเก่งที่สุดในอดีตท่านได้สังหารเผ่าพันธุ์มนุษย์ของข้าวันนี้ข้าจะทำลายเผ่าพันธุ์จิ้งจอกสวรรค์ของท่าน ดวงตาของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์สว่างขึ้นทันทีและพูดขึ้นว่ามาดูกันว่าเจ้าจะสามารถทำลายเผ่าพันธุ์ของข้าได้จริงหรือไม่ หรือว่าข้าสามารถพลิกกระแสสถานการณ์ได้ในช่วงเวลาต่อมาร่างกายของเขาก็เริ่มแก่ตัวลงในอัตราที่น่าตกใจ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยริ้วรอยทันทีและร่างกายของเขาก็เสื่อมถอยลงอย่างรวดเร็ว มีเพียงดวงตาของเขาเท่านั้นที่สดใสเป็นพิเศษ เงาของจิ้งจอกเก้าหางที่อยู่ข้างหลังเขาสั่นไหวและแข็งตัวขึ้นทันที ดวงตาของจิ้งจอกสวรรค์ก็สดใสเป็นพิเศษเช่นเดียวกับเขาเอง
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ